สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Every Second You Get Older นะครับ เย้ ซึ่งก็เกมนี้มันเป็นก็คือทุกๆวินาทีเราก็จะแก่ลงนะครับ ฉะนั้นก็เราเข้ากันมาเลยเข้ามากันเลยดีกว่า โอเค อะไร skip skip ไปเลย มา ทำไมเราเป็นงี้ทำไมเราถึงเป็นงี้ โอเค ไหนดู shop สิ โอ้โห ราคา rebirth คือ เรา rebirth คืออะไร age 0.1 slower เหรอ เราจะเสียอายุของเราทั้งหมดเลย แล้วเอจเราก็จะเป็น0แล้วเสร็จแล้ว เราก็จะอายุของเราจะเดินช้าลง อ๋อ โอเค ตอนนี้เราอายุ50กว่า โอเค โอเค teleport to spawn คือตรงนี้ โอเค ผมว่านะ ผมปิด music นี่แหละ ดีกว่า เฮ้ย เหมือนว่ามันเดินช้าลงแฮะ ใช่ไหม มันเหมือนว่าเราเดินช้าลงแล้วแต่ทำไมเราถึงแต่งตัวเป็นแบบ เนี่ยเป็นผมแบบเนี้ย <laughs> เป็นผมเหมือนผู้หญิงเลยโธ่งั้นก็นะ ผมว่านะ คือเราจะต้องเหมือนแบบมีด่าน มันมีด่านหลายด่านมากเลยนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่นไปเพื่อเอา win ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่ได้ win แล้วเอาไปทำอะไร แต่ก็เผื่อเนาะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ 10 rebirth เราก็จะบวก0คูณ1 speed 0.1 20 rebirth เราก็จะได้บวก1 win อ๋อ เหมือนว่าเราต้องสะสม win ไปเรื่อยๆใช่ไหม ตอนนี้เรามี win อยู่ทั้งหมด ในชื่อเรา0 win โอ้โห อายุเป็นร้อยแล้วเนี่ย อันนี้เป็นคลิก แล้วเราก็จะได้อันนี้เหรอ เหมือนว่าเราต้องแย่งกันหรือเปล่า โอ้โห ต้องคลิกอย่างนี้ มาเปิด auto click เรียบร้อย <laughs> ฮ่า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 อันแรกเราก็จะมาเอาอันนี้เลย โอ้โห เพื่อนเอ้ย ตอนนี้เรามีคู่แข่งแล้ว มีเพื่อนที่อายุเป็นพันปี <laughs> จะมาร่วมด้วยอ่ะ ตอนนี้เราอายุประมาณ100กว่า แล้วเราก็นั่งรถเข็นเป็น <laughs> รถเข็น นั่งรถเข็น เรานั่งรถรถสำหรับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะยืนทำไมอยู่ดีๆ มันก็ลืมชื่อได้ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็โอเค ตอนนี้เราผ่านมาครึ่งทางแล้วครับ ตอนนี้อายุของเราก็คือ200กว่า กับอันนี้เหลืออีกที่เหลืออีกหน่อยนึง แล้วเพื่อนอายุ90กว่า เพื่อนอายุประมาณ100นึง เพื่อนจะมาแย่งเรานะ เราจะหยิบให้ได้ก่อน เพราะเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามันได้ปุ๊บเนี่ย ใครหยิบก่อนถึงจะได้นะครับ แล้วไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะได้ win เท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้เราเหลืออีกแค่100เดียวเท่านั้น 50อันสุดท้าย ซึ่งที่เขาบอกว่าการ rebirth เนี่ยมันจะใช้ มันจะทำให้เราอายุ นี่เก็บเข้ามา ได้ไหม โอ้ เราได้ First win แล้ว ตอนนี้เราได้ 5 win เลย โอ้โห เยอะมากเอา auto click ยังอยู่เลย ตอนนี้อายุ 200 กว่าแล้ว กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ หน้าแตกแล้ว <laughs> ซึ่งก็การ rebirth เนี่ย ยังพูดไม่จบเลย เขาบอกว่าเราจะ 0.1 age slower ใช่ไหม ก็แสดงว่าเราน่าจะวิ่งได้เร็วขึ้น แต่ปัญหาเนี่ยน่าจะเป็นที่เวลาเราเนี่ยเราต้องใช้เอจนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าอะสมมติเรา rebirth ลอง rebirth ดู โอเค เอ้าเรากลายเป็นเด็ก เด็กตัวเล็กนิดเดียว โอเค เนี่ยเราต้องใช้อันนี้เยอะขึ้นนะครับ แล้วเอจของเราก็จะไปช้าลงเนาะ งั้นเรามาด่านแรกกันดีกว่า Glass Bridge level คือ hard เลยเหรอ โอ้โห เอาขึ้น ขึ้นไง อ๋อ โอเค <laughs> ขึ้นมาเราขึ้นไม่ได้เมื่อกี้ เราต้องรีบก่อนที่ โอ้โห เพื่อน เอาเพื่อนเพื่อนตกมาเราไปอีกฝั่งหนึ่งฮ่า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 โอ้ยอันนี้ hard จริงแหละ เพราะว่าคือมันยากมากไม่เป็นไร เราดูเพื่อน เพื่อนจะไปฝั่งไหน โอเค เมื่อกี้เพื่อนตก ขวาร้ายซ้ายดิ โอเค เรียบร้อย <laughs> งั้นเราก็ต้องมาฝั่งนี้ แล้วอันต่อไปล่ะ ให้เพื่อนนำเลย เฮ้ย ได้ อันต่อไปล่ะ เพื่อน เพื่อนจะไปฝั่งไหน มันกระโดดไปฝั่งนั้นแล้วก็ เรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือเรา ซึ่งเราจะไปฝั่งไหนดี ขวาร้ายซ้ายดีอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน อย่าบอกนะว่ามันตรงหมดเลย แล้วเราก็ bug <laughs> เรา bug แล้ว ผมว่าเรา rebirth กันดีกว่า มา โอ้โห เอทต่อไปก็คือ 70 โอ้โห แล้วก็คือเด็ก เป็นเด็กแล้วมันเดินช้ามากเลยดูดิ โอ้โห นี่คืออะไรเนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้ มาใหม่ มาใหม่ แสดงว่าอันนี้ก็คือเราต้องเดินตรงไปหมดเลยใช่ไหม ตรงฝั่งขวา อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเซิร์ฟทุกเซิร์ฟเนี่ยมันจะเหมือนกันไหม หรือว่าอาจจะมีความต่างกันอยู่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอ้า เอาทำไมเราตกอ่ะ มันสุ่มทุกครั้งเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ ผมว่ามันอาจจะสุ่มทุกครั้ง เพื่อน ช่วยหน่อยนะเพื่อน นี่ไงมันเปลี่ยน นี่ไงมันเปลี่ยนเพื่อน เพื่อนมันเปลี่ยน เอาอย่างนี้แล้วไงเนี่ย ไปเลยเพื่อน เราไปให้ <laughs> ฮ่าเพื่อนตามมาเลย แล้วเพื่อนก็ไปกระโดดซะตรงนู้น นี้เราไปไหนดี ดูข้างล่างได้ไหม ดูไม่ได้คือดูไม่ออกเลยครับ โอเค เรียบร้อย มาอีกที อันสุดท้ายคืออันไหนอะเพื่อนตามมาเลย ใครจะนำใครจะนำ ไปเลยเพื่อน คนไหนก็ได้ ไปเลย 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 ไม่มีใครไป <laughs> ไม่มีใครไป อ้าว เพื่อน เพื่อนลงไปตรงนั้นทำไม ถูกไหม โอเค เรียบร้อย งั้นก็คือฝั่งนี้ เย้ two win เองเหรอ แค่เนี้ย โถ่เอ้ย Maze level easy เนี่ยนะ maze เขาวงกตมัน easy ตรงไหน เฮ้ย ผมอยากรู้จังว่าคนอื่นเนี่ยเขาเลเวลขึ้นเป็นพันได้ยังไง ทั้งที่มันยากนะกว่าจะขึ้นได้เป็นพันเนี่ย อาจจะต้องแบบค้างคืนไว้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา AFK ค้างคืนไว้เนี่ย คือตอนนี้ผมไม่ทำไง เพราะว่าเรามีเพชรซิมให้จัดการอยู่ <laughs> ฉะนั้นก็เราจะทำไม่ได้ เพราะว่าเราต้องทำเพชรซิมให้ได้ก่อน เพราะมันเป็นแค่อีเวนต์ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่อีเวนต์ไง มันทำได้ตลอด ซึ่งตอนนี้ หาไม่เจอ เพื่อนเพื่อนรู้ไหมว่ามันอยู่ไหนอะเพื่อน คำว่า easy ของเขานั้น หาอะไรไม่เจอเลยครับ ผมว่านะ เรา rebirth ได้แล้วแหละ rebirth มาแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปหาตรง maze เสร็จแล้วเราก็ค่อยไปหาแบบวิ่งเร็วๆได้เนาะ มันยากจริงๆเลย เดี๋ยวยังจะมาบอกว่า easy หามันนานมากแล้วไม่เจออะไรเลย งั้นเดี๋ยวเราควรที่จะ rebirth กลับเนาะ แล้วก็ไปหาด่านอื่นเล่นก่อน เพราะว่ามันยากมากครับ งั้นเราไปตรงนั้นดีกว่า Obby level medium ครับ เป็น Obby เหรอ โอเค ก็ได้ ลองดู ไหน วัยกำลังวิ่งเร็วอยู่พอดีฮึฟโอเค ขึ้นมา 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 ตรงนี้ ขึ้น โอเค มันต้องขึ้นไปอีกนานไหม <laughs> ขึ้นแบบนี้เลยเหรอ โอเค แสดงว่ายัง ยากอะตกลงมานิดนึงไม่เป็นไรหรอก ตกลงมาตรงนี้ก็โอเค เรียบร้อย ทีนี้ โอ้โห รู้นะว่ามาสั่น ฮึบ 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 โอเค ตรงนี้มันไม่น่าสั่นหรอก วงกลมที่ไหนจะไปสั่น แล้วมันก็คงไม่หายด้วยละมั้ง เอช50แล้ว ฮึบ ต้องค่อยๆ ต้องค่อยๆ โอเค อึฟ โอเค ขึ้นมา ขึ้นมา ไปอีก ไปเรื่อยๆ โอ้โห เอื้อ อ่ะ ตกแล้ว เราควรที่จะ rebirth หน่อยไหม โอ้โห เอ็ด100ตอนนี้เรา70ไม่เป็นไร รอก็ได้ โอเค จะบอกว่าเมื่อกี้ผมไปเล่นเกมนี้กับเพื่อนอะไร เพื่อนคนไหนก็ไม่รู้มานะครับ ซึ่งเป็นเกมที่แบบแค่ตอบคำถามแล้วเพื่อนก็ตอบให้แล้วเสร็จแล้วผมก็แค่เก็บ win ไปเลย แค่นั้นแหละ <laughs> ก็เก็บ win มา แล้วก็ได้มา1 win เลย งั้นก็อันนี้ ดูซิว่าเราจะตายอีกไหม เรียบร้อย คือเล่นมันคืออย่างยาวนานมากเลยครับ คือไม่อยากตกแล้วอะคือเล่นมายาวนานมากครับทุกคน เล่นมานานมากแล้ว คือแบบนานๆแบบนานๆเลย แบบ rebirth ก็แล้ว แบบ rebirth หลายครั้งแล้ว โอ้โห โห มั่วแล้ว ผมจะมั่วทางไหนดี นี่ไปได้ไหมเนี่ย โห ดูไม่น่าไว้ใจ อันไหนอะ เรียงเลยเรียงไปเลยแล้วกัน โหเดินช้าแล้ว เรียงไปเลยเฮ้ย ผ่านด้วย หรือว่ามันอาจจะเดินได้ทุกทางนะ เพราะว่าอย่างนี้มันก็ดูเหมือนว่าจะได้นะเห็นไหมเห็นไหมเหมือนว่าจะเหยียบได้นะเพราะว่ามันอาจจะผ่านได้ทุกทางหรือเปล่า เสียวเสียวเสียวค่อยๆกระดึบอายุ101พอดี ตอนนี้เราต้องการอายุ130ในการ rebirth นะครับโอเคโอเคโอเค ค่อยๆค่อยๆกระดึบมาค่อยๆค่อยๆไป ฮึบโห3 win เรียบร้อย ระดับ hard 2 win อันระดับ medium 3 win อันต่อไปอันไหนที่เรายังไม่ได้เล่นฮะ อันนี้เราก็ผมเล่นไปแล้ว อันนี้ละกัน stair level very easy very เหรอ เห็นแล้วนะมันค่อยๆหาย rebirth กันฮึบ ไป เอ็ดตอนนี้เราอายุน้อยมาก มาวิ่งเร็วขึ้น ไป เตรียมตัวพบกับ เพื่อนแล้วเพื่อนจะมายืนทำไมเนี่ยโอ้โห เราก็แค่ต้องรีบวิ่ง เราต้องรีบวิ่งมากๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแก่ขึ้น เราจะวิ่งช้าลง แล้วเรามีโอกาส ตกบันไดสูงมาก แล้วอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันต้องโอ้โห โอ้โห ค่อยๆ มันค่อยๆ มันค่อยๆหายลงไป อย่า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 ขอร้องขอร้องขอร้อง เราต้องวิ่งขอบขอบไว้ มันจะได้แบบชิดขึ้น เราจะได้วิ่งน้อยลง โอเค โอเค ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ตอนนี้เราขึ้นมาสูงมากแล้ว ขึ้นมาสูงมากแล้วครับ จะถึงไหม มันต้องรีบถึง เร็ว อายุจะ50แล้วเนี่ย <laughs> ยังวิ่งไม่ถึงเลย โอเค ไปแล้ว ไปอีก ไป ไปอีก อือหือ เราวิ่งช้าลงแล้ว ตอนนี้เราวิ่งช้ามากแล้ว ใกล้แล้ว รู้สึกว่ามันใกล้แล้ว โอ้ my god เร็ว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 อึฟ one win เท่านั้น เรียบร้อย ฮ่าฮ่า อันนี้อะไร Deadly Obby very hard โอ้โห ดูแล้วก็คงรู้แหละว่ามัน very hard ขนาดไหน เราลองนิดนึงก่อนละกัน แบบประมาณนี้ โอเค แบบนี้ได้ได้ได้ โอเค โอ้โห มีตัวที่เราให้กระโดดหนีด้วย เออ อันนี้ถ้าอายุแก่ๆก็อาจจะ ง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าโอ้โห การวิ่งคือมัน ตอนนี้เราวิ่งช้ามาก เพราะว่าเราแก่มากแล้ว อายุเป็นร้อย ซึ่งก็ไม่น่าสามารถที่จะตึบได้แล้วเนี่ย <laughs> เป็นการกระโดด นั่งรถเข็นที่กระโดดได้ด้วยอะ <sighs> โอเค เรียบร้อย เราต้อง rebirth ครับ รออายุอีก10ปี มาต่อตรงนี้ โอเค ฮึบโอเค ตอนนี้ เราเริ่มวิ่งช้าแล้ว เราต้อง เรียบร้อย ไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงนู้นเลย เราจะได้ไหมเนี่ย5060แล้ว เล่นอะไรไม่ได้เลย ต้องวิ่งเข้ามาอย่างนี้อย่างเดียว ถ้าเกิดเราเดินอย่างนี้มันไม่ทันแน่นอนครับ เราก็กระโดดอย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วเราก็แค่เชือกเรียบร้อย ทีนี้เราก็ rebirth กัน ทีนี้เราก็น่าจะ อายุของเราน่าจะลดลงช้าลงละนิดนึง โอ้โห คนนี้อายุเป็นพันละ 2,000 กว่า อันนี้เราจะต้องทำให้ได้ แล้วตรงนี้เราก็จะมีทริคพิเศษนั่นก็คือ โอเค เมื่อกี้เราตก ทริคพิเศษนั่นก็คือการ กระโดดไปเกาะข้างๆนะครับ แล้วเราก็แค่เดินมาแค่นั้นเลย แล้วเราก็ไม่ต้องเสียเวลา แบบกระโดดข้ามอะไรพวกนี้ แล้วก็แค่กระโดดมาตรงนี้ แล้วเราก็เดินไปเลย ชิวๆ สบายๆ คือตอนนี้เนี่ย คือไม่รู้นะ แต่เหมือนเกมมันมีปัญหามากครับ คือตอนนี้คือผมเล่นมาแบบ น่าจะ หลายนาทีมากๆ แบบเกือบครึ่งชั่วโมงได้แล้วละมั้ง แล้วคือพอผมกระโดดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม คือผมก็กดกระโดดไปแล้วนะ คือกดไปแล้ว แต่ว่ามันดันไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วผมก็ร่วงเลย ทั้งนั้นที่ผมกดกระโดดไปแล้ว ฉะนั้นผมกะว่าตรงนี้เราจะยังไม่เล่นนะครับ เพราะว่ามันไม่ยอมกระโดดให้อะ แล้วมันเป็นตลอดเลยนะ คือไม่มั่นใจเลยครับว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ซึ่งก็ รอบนี้ขอลองดูก่อน ซึ่งก็อายุขนาดนี้แล้วก็คงไม่น่ากระโดดไปฝั่งนู้นไหวแล้ว ระหว่างรอเรามาทำ quest อันนี้ดีกว่า The Looker Level คือ Hard อ๋อ ผมว่าน่าจะคล้ายๆกับ นี้ 15 win เลยเหรอ โอ้โห ก็คือ win ของเราก็ลดไปเลย เราวิ่งได้ แล้วถ้าเกิดว่าหยุดปุ๊บเราก็ต้องรีบหา อุ้ย ต้องจ่ายใหม่หรือเปล่า อ๋อ คือเหมือนอันนี้เราไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องจ่ายอะไรครับ เราแค่ต้องการของเท่านี้เราถึงที่จะสามารถเล่นได้นะครับ หันกลับไป หันกลับไปเลย เร็วๆ <laughs> ไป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  เอ้า ไม่ทันเหรอ เราต้องเผื่อเวลาไว้ครับ อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว มันจะเป็นจังหวะเพลงของมันครับ โอเค จังหวะเพลงของมันก็คือ มันจะเร็วขึ้นด้วย โอ้ยนิดเดียว โอเค โอเค จังหวะนี้สุดท้าย เรียบร้อย 6 win collect มา เยี่ยม rebirth ได้ไหม มา rebirth ได้แล้ว ทีนี้เราจะไปลองอันนั้นก็แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่า อาจจะยากเหมือนอันนี้ก็ได้ แต่เลเวลมันเขาบอกว่า medium แต่ว่ามันเป็นมือเหมือนว่าเราต้อง เป็นการควบคุมอันนี้นะครับ แต่ว่าอันนั้นนะ6 win เลยนะ โอ้โห 30 win เราไม่ถึงอะโธ่ คือเราต้องไปยอมไปเล่นอันนั้นจริงๆหรอ ไม่เอานะ ลองก็ไม่ได้ครับ คือผมลองแล้วผมก็กดเนี่ย ก็คือกดกระโดดไปแล้ว แต่มันไม่ยอมกระโดดให้ ทั้งที่กดไปแบบเนี่ยชัดมากเลยว่ามันกระโดดแล้ว แต่มันไม่กระโดดอะไรเลยครับ แล้วตอนนั้นคือผมก็ยืนอยู่บนพื้นด้วยนะ คือผมว่าด่านนี้มันไม่น่าได้อะเราต้องหาด่านอื่นเล่นอย่างเช่นด่านนั้น มา rebirth ตอนนี้เราน่าจะสามารถไปตรงนั้นได้แล้วนะครับ ลองดู ได้แล้ว คลิก รีอะไรนะ regen card อ่าฮะ อันนี้คือเกิดเดินหน้า ใช่ ทำไมหรอ ต้องกดยังไง เราเดินหน้ายังไง อ่าฮะ ไปสิ มันไม่ไปเหรอ ฮะ เกิดอะไรขึ้น หรือว่าเราต้องการเพื่อนมานั่งด้วย เห็นมันมีท่าที่ว่างอยู่เนี่ย เนี่ย คลิกแล้วเนี่ย ไม่ไปครับ อะไรเนี่ย เป็นไรเนี่ยฮะ เฮ้ย งั้นก็โอเค วันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้เราคลิกรัวๆกันต่อเถอะอันนี้ แล้วก็มาเอาเจ้า 5 win นะครับ เราต้องแย่งกับเพื่อนของเราดูซิว่าเราจะได้ไหม เออ จะได้นะ ต้องได้นะ ต้องได้นะ เราต้องมือเร็ว เราต้องมือไว ฮึบ เรียบร้อย yes เราได้ เราได้ เรียบร้อย
传奇，墙上写着秦香莲的三十。